สวัสดีชาวโลกวันนี้ เราที่สุดในโลกครับ เช่นแบบนี้ครับ เสร็จแล้วครับ แต่ผมรับแบบนี้ แบบนี้ <coughs> แบบนี้ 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 จะสงสัยว่าทำไมผมสร้างแบบนี้ครับ ก็กูมาสร้างแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้มาแล้วครับ บล็อก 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 แบบนี้นะครับ แล้วมึงก็ต้องไปหาเงินมา เพื่อวางกระสุนลงจากของกูเนี่ย วางไว้แบบนี้ แล้วก็น้ำลาวาราดลงไปครับ แบบนี้นะครับ เร็ว เราทำไมในหน้าตาแบบทำได้ง่ายๆครับ ง่ายๆมากเลยครับ ที่ ที่ 14 แล้วก็วางที่ ทุกคนต้องทำแบบนี้นะครับ นี่วางเลยครับ แค่ทำแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ มันไปไกลเลยครับ ระเบิดก็ไม่ใหญ่หรอกครับ แค่ปืนระเบิดครับ แล้วผมมาสอนแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวผมจะ